สวัสดีตอนเช้าค่ะ หายไปนานเลย <laughs> เอ่อ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตต้นองุ่นให้ดูนะคะ ต้นองุ่นของเราเดินทางมาถึง วันที่วันนี้วัน ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดวันแล้วนะคะ ดูค่ะ ก็สวยงามนะคะ อืม นี่ต้นหนึ่งเนาะ มาดูอีกต้นหนึ่ง ทำพุ่ม หายไปนานยังไม่ตายนะคะเนี่ย เอ่อ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย อาทิตย์หนึ่งก็ให้น้ำให้ปุ๋ย ปกตินะคะ ปกติก็ให้น้ำทุกวันเนาะ ตอนเช้าแล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบทุกวันพุธ ให้ปุ๋ยทางดินทุกพฤหัส แค่นั้นค่ะ ไม่ได้พ่นอะไรเลย มันไม่มีโรคมีอะไรก็เลยไม่ได้พ่น ไม่ได้พ่นแบบเพลี้ยไฟพ่นอะไร ไม่ได้พ่นอะไรเลยนะคะเนี่ย แค่นี้ค่ะ ไม่มีเวลาด้วย ก็ดู ก็ดูดีนะคะ อีกต้นหนึ่งก็เด็ดยอดแล้วนะคะ เลื้อยไปตามลวดที่เราเตรียมไว้เนาะ ก็แตกตาดีนะคะ แล้วก็ วันๆก็ไม่ทำอะไรเด็ดนงเด็ดหนวดมันไป เอ้าทำไมมันออกไปสองกิ่ง มันออกสองกิ่งทุกคน ทำไมเป็นแบบนั้น ทำไม ทุกคน ทำไมมันเป็นแบบนี้ อืม แปลกประหลาด ยังไม่ยังไม่สองเดือนเลย ขาดบ้างเลยนะคะ ขาดบ้างเขียวบ้าง ก็ มือใหม่เนาะ ดูแลไปตามมีตามเกิด มันออกสองยอดแบบนี้จะทำอย่างไรคะทุกคน นี่ ปล่อยเลี้ยงเลยเหรอ แบบนี้ มันเป็นแบบนี้ มันคืออะไร เราต้องเด็ดทิ้งไหมเนี่ย ดูก่อนแล้วกันเนาะ เออมันก็ออกไปเรื่อยเนาะ กินเคียน กินแล้ว ว่า ฝั่งนี้มีไหม อ่า คือกิ่งอะไร อืม ว่างก็เด็ดหนวดเด็ดอะไรมันเนาะ หนวด เด็ดไม่หวัดไม่ไหว สามต้นนะคะเนี่ย ยังแบบไม่หวัดไม่ไหว จะปลูกหลายต้นนี่ค่ะ จะทำอย่างไร ก็โตของมันนะคะ ไม่รู้ว่า จะสองเดือนมันของคนอื่นมันได้เท่านี้ไหม ของเราได้ได้เท่านี้นะคะ เลี้ยงมาตามมีตามเกิด ไปทำค้าง ปลูกในกระถางนะคะทุกคน นี่ก็เติมขี้วัวเติม ใบก้ามปู เดือนละครั้งนะคะ ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งนี่ วันที่สิบเจ็ดนี่ก็จะใส่อีกรอบหนึ่งครบสองเดือนเนาะ ใส่ทุกเดือนเติมตลอด มีพ่น อันนี้มีพ่นเพิ่มก็คือเราพ่นไตโคเดอร์มา เพิ่ม สองอาทิตย์ครั้งเนาะ จันเว้นจัน ราดดินแล้วก็พ่นทางใบด้วย แต่กันแมลงนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ มันไม่มีอะแมลงอะไรมัน เพี้ยก็เหมือนจะยังไม่มี อ่ะทีนี้ เดี๋ยวถ้าใส่ตอนใส่ ปุ๋ยวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดูนะคะว่าใส่ประมาณไหนเนาะ วันนี้ก็ แค่นี้นะคะ